นะฮะเอาไปต่อนะ อาจารย์หนึ่งคาแคร์ นี่ดูนะ แม่สารคาม แม่สารคาม ดูเอานะดูเอาชอบตัวไหนก็ไปนั่นเอาแต่ว่าเลขในใจของน้าชูน่ะมี0มี1มี9มี7นะจดเอาเอาปากกามาจดเอานะ <coughs> จดเอานะ แม่สารคามให้บน6 7 6กับ7นะฮะ หลัก10นะ โอ้โห นี่ให้เป็นหลักเลยนะเนี่ย แม่สารคามนี่ให้เลข6กับเลข7นี่อยู่หลัก10นะ และ เลข3กับเลข6อยู่หลักหน่วย จดเอาจดเอาเร็วๆเร็วๆอย่าเพิ่งไปคุยเรื่องอื่นเอาหวยก่อน เอาหวยก่อนเอาชีวิตความเป็นอยู่ของเจ้าของก่อนอย่าฟังไปคุยเรื่องอื่นเดี๋ยวเนี่ยชูจะคุยให้ฟังดอกเรื่องนั้นนะ เอาก่อนนี่เอาเลขมาให้ยังบ่เอาอีกบางคนยังปฏิเสธอีกผลักออกอีก คุยเรื่องเลขอยู่นะ เอาเลขก่อนตัว เข้าใจยัง มื้อนี้คือ ศูนย์แต่เศร้าเถอะ ศูนย์แต่เศร้านี่โมเมนต์สิมีศูนย์ซะบ่ ให้เลขอยู่นี่ยังสิคุยเรื่องอื่นอยู่เข้าใจอยู่อันนั้นน่ะ ให้เลขให้เลขเอาเลขไปก่อนพิมพ์เลขไปก่อนที่ล่ะพิมพ์มาอยากพิมพ์เลขยังอ่ะ ฟังนี่ แม่สารคามให้หลัก10เอาก็เอาปากกามาจดเอาตัว จดเอากดไลค์ด้วย กดไลค์ไปด้วยในระหว่างนี้ก็กดไลค์ไปด้วย คนที่กดแล้วไม่ต้องไปกดอีกไปกดอีกมันหมายถึงกดออก มันหมายถึงไม่ได้กดแม่สารคาม นี่เขาให้ชัดเลยนะแม่สารคามให้หลัก6หลัก10เนี่ยเป็น6กับ7จดเอาจดเอาจดเอา แม่สารคามนะฮะ ให้หลัก10เป็น6กับ7อันสมพิมพ์มาดีๆเนี่ยหอดย้ำบ่ออกเนี่ยสมน้ำหนาเด้อเวลาเว้าไปเนี่ยไปเอาเลขอันใดมาดูมาพิมพ์เอา มาให้ไปมั่วหมดแล้วคนที่เขามาฟังนะชูอยู่ในนี้เขาจะสับสน อย่าฝ้าวพิมพ์เอาไปก่อน พอเลขออกมาตอนแรก นะชูไม่มีเครดิตเลยไปถูกเลขกับคนอื่นเฉยบอกไปถูกกับคนอื่นค่ะว่าสันว่า ฟังฟังฟังให้โชคเอาโชคมาให้ เอาโชคมาให้จดเอาเอาปากกามาจดเผื่อดวงเรามันสมพงกันดวงเรามันตรงกัน ถูกฟังเอา ฟังเอานี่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  นี่แหละมีแต่คนรู้หลายจังสิแหละเวลาหอดยามถือ กูถูกกับคนอื่น เวลาผิดเสื้อนะสู้นี่แหละว่าสันว่า แล้วแต่เด้อ แล้วแต่มักไผ่มักมันเอาฟัง <coughs> แม่นแท้ดอกอันเวลาเลขที่ออกในคูณอันนั้นอันนี้เวลาเลขออกมาเดี๋ยวก็ตีออกอีกแม่นหมด มันเป็นศาสตร์มันเป็นสถิติ ซื้อหวยต้องซื้อตามสถิติครับอย่าไปซื้อไม่มีคนถูกหวยบ่อยบางคนถูกบ่อยบางคนไม่ถูกเพราะอะไร ลันดื้อไปคิดเองไปอะไรเองต่ออะไร คิดว่าตัวเองเป็นครูบาไอเป็นอะไรนะเป็นเก่งมีความเชี่ยวชาญเรื่องตัวเลข หอดยับออกมาผิด นะชูเคยเป็นมาแล้ว แบบเนี้ย เราไม่เชื่อคนอื่น นะชูเชื่อตัวเองมาตลอดไม่ค่อยถูกแต่มาเชื่อคนอื่นปั๊บนี่ถูกครับเพราะอะไรเพราะเขาพูดมาสถิติมันตรงกันนะชู มันตรงกันนะเอาฟัง แม่สารคาม ให้หลักหน่วยเลข6กับเลข7เลข6กับเลข7หลักหน่วยให้เลข3กับเลข6หลักหน่วยให้เลข3กับเลข6เพราะฉะนั้นเขาจับคู่ให้ด้วย เขาจับคู่เป็น6 3 6 6เนี่ยเห็นไหมมีเลขเบิ้ลเห็นไหม
เอาใจคนรักครอบครัวกับรถ SUV มือ 2 คุณภาพคุ้มราคา เริ่มต้นเพียง 380,000 บาท ผ่อนเริ่ม 6,700 บาทเท่านั้น รถครอบครัวมือ 2 การันตีคุณภาพในสต็อกกว่า100 คัน ให้คุณได้เลือกจนกว่าจะเจอคันที่ใช่ เพิ่มความมั่นใจอีกระดับกับการตรวจเช็คสภาพรถทุกคัน จากช่างผู้เชี่ยวชาญแล้วกว่า 150 จุด ซื้อรถกับ Car24 อาชีพไหนก็เป็นเจ้าของได้ ออกรถง่าย อนุมัติไว รับรถทันใจแน่นอน โหลดแอปเลือกรถเลย
Cars 24.
3 6 6เนี่ยเห็นไหมมีเลขเบิ้ลเห็นไหม6 3 6 6แล้วก็7 3แล้วก็7 6 7 3 7 6กดไลค์ด้วยครับกดไลค์ด้วยครับ นะ7 3แล้วก็7 6โอเคไหม อันนี้เขาชัวร์นะ และแถม หลักร้อยบน หลักร้อยบนให้อีกเลข1หลักร้อยบนต้องมีเลข1และเลข2นี่ จากสารคาม จากสารคามนะฟังใหม่นะ จากสารคาม หลักหน่วย ให้6กับ7ไม่ใช่หลัก10ให้6กับ7หลัก10ให้6กับ7หลักหน่วยให้3กับ6นะ เพราะฉะนั้นเมื่อจับคู่ก็เป็น6 3 6 6 7 3 7 6โอเคนะ บนล่างกลับด้วยนะครับบนล่างนะให้นี่ให้ทั้งบนล่างนะกลับด้วยก็มี6 3 6 6 7 7 7 3 7 6นะหลักร้อย ให้เลข1กับเลข2นะ <coughs> หลักร้อยเป็นเลข1กับเลข2นะ อ้าวทีนี้ไปต่อ ทีนี้ เลขที่จะบอกต่อไปนี้มันเป็นเลขวิ่งของเขานะครับมันเป็นเลขวิ่งของเขา ซึ่งท่านชอบก็ว่ากันไป สงขลาเลขวิ่งสงขลานี่ให้เลข9เม็ดเดียว ไม่บอกว่าบนล่าง แสดงว่าไม่ชัวร์ ให้เลข9เม็ดเดียวนะครับ แดงนครสวรรค์ให้บน6ข้างล่าง1บน6ล่าง1 6 4 6 5 6 9ข้างล่างเลข1ข้างล่างเลข1 2 1 6 1 0 1นะ พอยานี่ไม่ค่อยเข้าเพราะนั้นผม